อัพ ios 14 แล้วเครื่องค้างมีวิธีแก้ ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีแก้ปัญหาอัพไปแล้วเนี่ย ปรากฏว่าเครื่องค้างเปิดไม่ติดหน้าจอดำสนิทอย่างนี้เลยนะครับ หรือหน้าจอจะค้างเป็นรูป Apple หน้าจอค้างเป็นรูปสาย USB iTunes ก็ตามนะครับ ดังนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์ของท่านผู้ชมจะต้องลงโปรแกรม iTunes ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ให้ติดตั้งโปรแกรม iTunes ก่อน วิธีการติดตั้งโปรแกรม iTunes นะครับหนึ่งได้ทำคลิปแนะนำไว้ให้แล้ว ยังไงก็ไปกดที่ลิงก์ตัว i ตอนนี้ หรือจะไปกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ก็ได้นะครับ ติดตั้งโปรแกรม iTunes ตัวนี้ขึ้นมาให้เรียบร้อยนะครับ พอติดตั้งเสร็จแล้วกดเปิดโปรแกรม iTunes ขึ้นมาครับ หน้าตาของโปรแกรมจะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นให้นำเอาสายชาร์จของเราเสียบไปที่คอมพิวเตอร์ แล้วก็ไปเสียบที่ iPhone ของเรา วิธีนี้ทำได้โน้ตบุ๊กทั่วไปที่เป็น Windows และเป็นเครื่อง MacBook ทำได้หมดนะครับ คอมพิวเตอร์บ้านก็ทำได้นะครับ ทำแบบเดียวกันหมดเลยนะครับสำคัญตรงต้องติดตั้งโปรแกรม iTunes ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถ้าใครติดตั้งไว้อยู่แล้วก็ให้ไปอัปเดตซะนะครับ วิธีการอัปเดตโปรแกรม iTunes ก็ได้ทำคลิปแนะนำไว้ให้แล้วนะครับ กดไปที่ตัว i ตอนนี้ได้เลย หรือว่าไปกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ก็ได้นะครับ เมื่อได้ตามนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ เสียบสายเข้ากับ iPhone พอเสียบปุ๊บปรากฏว่าหน้าจอก็ยังดำอยู่ แล้วไม่มีปฏิกิริยาอะไรเลยนะครับ ดังนั้นให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ถ้าเป็น iPhone X หรือว่า iPhone รุ่นที่ไม่มีปุ่ม Home นะครับทำตามนี้ แต่ถ้าของใครนะครับเป็นรุ่นที่มีปุ่ม Home อยู่ ให้ไปดูวิธีที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวหนึ่งใส่ไว้ให้ ตั้งแต่ iPhone 6s iPhone 7 iPhone 8 รวบรวมไว้ให้นะครับ ว่ากดยังไงนะครับ เราก็กดตามนี้ครับ กดปุ่มเร่งเสียง กดปุ่มลดเสียง แล้วก็กดปุ่มเปิดเครื่อง ค้างไว้นะครับ จนกว่าจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ พอขึ้นในโหมดแบบนี้แล้วนะครับ โหมดตัวนี้เขาเรียกว่า DFU Mode นะครับ พอเข้ามาแบบนี้แล้วนะครับ หลังจากนั้นมาดูที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราครับ เขาจะโชว์ขึ้นมาแบบนี้ มีอัปเดตกับ Restore ให้กดอัปเดตครับ วิธีนี้ถ้าเรากดอัปเดตแล้วข้อมูลไม่หายนะครับ ข้อมูลสำคัญสำคัญอยู่ในเครื่องเราเนี่ยจะยังอยู่ เขาก็จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในขณะนี้มี ios 14.0.1 นะครับ คุณต้องการอัปเดตไหมนะครับ แล้วก็กดอัปเดตครับ กด next กด agree ในขณะนี้คอมพิวเตอร์ของเรานะครับ จะทำการดาวน์โหลด ios จากเซิร์ฟเวอร์ของ Apple นะครับ มาเก็บไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ ให้เรามากดที่มุมขวาบนครับ จะเป็นลูกศรชี้ลงวนๆอยู่เนี้ยครับ เราจะเห็นสถานะ การดาวน์โหลดอยู่นะครับ ถ้าวงกลมตัวนี้นะครับ เต็มครบ 100% แล้วเนี่ย เขาจะทำการอัปเดต ให้กับตัว iPhone ของเราทันทีนะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ในระหว่างการดาวน์โหลด ซอฟต์แวร์ตัวนี้ค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของท่านผู้ชมเป็นหลักนะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเน็ตเราแรง มันก็จะดาวน์โหลดมาได้เร็วนะครับ ในระหว่างนี้ก็รอครับ แต่ถ้าเกิดว่า ในขณะที่ท่านผู้ชมเสียบสายเข้าไปแล้วนะครับ แล้วท่านผู้ชมยังไม่ได้กดให้หน้าตามันเป็นแบบนี้ นะครับ ยังไม่ได้กดให้มันเข้าเป็น DFU Mode แบบนี้ แต่มันขึ้นมีคำว่าอัปเดตกับ Restore นะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องไปกดที่หน้ามือถือแล้วนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้น ท่านผู้ชมสามารถที่จะไปกดอัปเดตที่ตัว iTunes ได้เลยนะครับ ก็คือข้ามขั้นตอนการกดปุ่มที่ ตัว iPhone ของเราได้เลยครับ เนื่องจากว่า แสดงว่า iPhone ของเราค้างอยู่ที่หน้า DFU Mode อยู่แล้วครับนะฮะ จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าหน้าจอของ iPhone เราถูกล็อกอยู่นะครับ ดังนั้นให้เราปลดล็อกที่หน้าจอ iPhone ของเรานะครับ ปัดขึ้น ครับ แล้วก็ใส่รหัสล็อกหน้าจอลงไป รหัสล็อกหน้าจอตัวนี้คือรหัสของเราเองนะครับ หลังจากที่ใส่ไปเสร็จแล้วนะครับ เขาจะมีข้อความขึ้นมานะครับ ว่ากำลังพยายามกู้คืนข้อมูลนะครับ ในระหว่างนี้เขาก็ทำการกู้คืนข้อมูลนะครับ หลังจากที่อัปเดตหน้าจอเราเปิดติดขึ้นมาแล้วนะครับ เขาจะให้เราใส่ รหัสล็อกหน้าจอลงไปครับ ทีนี้เราก็สามารถเข้าใช้งาน iPhone ของเราได้ตามปกติแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำการอัปเดตก่อนหน้านี้ไปแล้วมันเครื่องค้างเปิดไม่ติดนะครับ เพียงเท่านี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี้แล้วเราก็ปิด ที่หน้าจอคอมของเราไปได้เลยครับ ปิดโปรแกรม iTunes ลงไปนะครับ เพียงเท่านี้เครื่องของเราก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ